ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของตู้ Lucky Royale นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นตู้ปืนนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะ skin ปืนตัวเก่าก็กำลังจะออกไปแล้วนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวล่วงหน้าเลยละกันนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะหรือว่า skin ปืนตู้ EVO นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูทั้งหมดนะครับเนาะว่าตัวถัดไปนะครับเนาะจะแรงแค่ไหนแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็สถานะนะครับเนาะจะแรงแค่ไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกมาตลอดนะครับเนาะว่าถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้เปรียบก่อนเสมอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าได้รู้ก่อนนะครับเนาะว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของเติมนะครับเนาะถ้าเรารู้ก่อนนะครับเราจะได้เตรียมรับมือทันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าบางสิ่งก็อาจจะเป็นของที่เราอยากได้ก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องคลิปนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นการสุ่มแจกนะครับเนาะคลิปไหนถึงมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะอย่าลืมนะครับวงน้องทำตามกติกาด้วยนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการทำตามกติกาแล้วนะครับแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปัจจุบันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ M24 นะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปัจจุบันนะครับเนาะเราก็เหลือแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือเหลือเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับเนาะ skin ปืนตัวนี้ก็จะนำออกไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะหรือว่ายังไม่ได้สุ่มนะครับเนาะก็รีบสุ่มได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ sniper นะครับเนาะ M24 นะครับวงน้องก็เป็น snipe นะครับเนาะที่แบบว่าความแรงเท่ากับคาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถสุ่มได้นะครับเนาะเพราะว่าอีก6วันจะออกไปแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า skin ปืนตัวใหม่จะอัปเดตเข้ามาแทนในจุดนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็รีบสุ่มได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายเติมอยากรู้นะครับว่า skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะจะเท่แค่ไหนนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าเท่ จัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากรู้ skin ปืน EVO นะครับเนาะคลิปนี้ก็จะมาบอกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากได้ M24 นะครับก็รีบไปเอาได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่า M24 นะครับเนาะก็คือจะเหลือแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะหมดไปแล้วนะครับก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมปัจจุบันหรือว่าตู้สุ่มปัจจุบันนะครับเนาะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับหลายๆคนก็แอบผิดหวังนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นสีฟ้านะครับเนาะเป็นน้ำมาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรามาดูทางด้านของฝั่งตู้ EVO กันบ้างนะครับเนาะปัจจุบันนะครับวงน้องก็คือสำหรับตู้ EVO นะครับเนาะปัจจุบันอยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับก็ยังเป็นตู้ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะครับเนาะก็เหลือนานอยู่นะครับวงน้องก็คือเหลืออยู่ที่ 20 กว่าวันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืน snipe นะครับเนาะเหมือนกันเลยนะครับวงน้องก็เป็น AWM นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าดูนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาดูนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาใหม่เป็น skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนซาร์นะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแทนตู้ปืนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็น skin ปืนซาร์ที่แบบว่าไซส์กระสุน SMG นะครับเนาะใครที่แบบว่าได้เล่นก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะเพราะว่าปืนตัวนี้นะครับเนาะสามารถหาได้ทั่วไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไปนะครับเนาะโหมด 44 ก็มีนะครับวงน้อง แล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็บวกเจาะเกราะมาถึง 2 เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปืนถัดไปนะครับอีก 6 วันข้างหน้านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืน EVO นะครับเนาะตัวถัดไปก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะทอมสันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืน EVO ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีสีสีให้เราเลือกนะครับวงน้องก็มีทางด้านของสีม่วงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็บวก damage มา2เลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าทอมสันบวก damage มา2นะครับเนาะก็คือโหดจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสีทองแบบนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าบวกระยะมา2นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโหดมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็น Lucky Evo นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสวยมากนะครับเนาะสำหรับสีทองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสีแดงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของสีแดงนะครับที่แบบว่ามีให้เราเลือกนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า แต่ละ stack นะครับเนาะหรือว่าแต่ละ skin ปืนมีแต่ละ stack ด้วยนะครับเนาะแต่ละ skin ปืนจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มีสีฟ้าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับเนาะสำหรับสีฟ้านะครับวงน้องก็คืออันที่แรงที่สุดนะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของสีม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแรงที่สุดแล้วนะครับเนาะก็น่าจะเป็นสีม่วงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าบวก damage มา2นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นตัวแรงเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถไปดึงหัวนะครับเนาะแบบง่ายๆได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสติดหัวเยอะด้วยนะครับเนาะเพราะว่าทอมสันนะครับวงน้องเป็นปืนที่ดึงง่ายมากๆนะครับเนาะเพราะว่าเป็นปืนนะครับเนาะมีโอกาสติดหัวถึง 89% เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือในส่วนของ skin ปืน EVO นะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะเดือนหน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะตู้ Lucky EVO ก็เหลือ 20 กว่าวันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือสรุปแล้วนะครับเนาะก็เป็นปลายเดือนนี้นะครับเนาะจะได้เห็นแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องหรือว่า Lucky EVO ตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ปืนสายฟรีด้วยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนสายฟรีนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีทุกคนนะครับเนาะจะได้เล่นนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะได้เล่นแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็ใครที่มีเหรียญเยอะๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแถมได้ถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่กิจกรรมดีๆนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็คือเคยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องแต่อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะอาจจะเปลี่ยน skin ปืนนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะอาจจะเปลี่ยน skin ปืนนะครับเนาะอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเนาะก็คืออาจจะเป็น skin ปืนอื่นนะครับเนาะที่แบบว่าแรงกว่านี้นะครับเนาะแล้วก็แรงกว่านี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีเตรียมมีเฮอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็สะสมเหรียญให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนาะเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับเนาะเราต้องได้ใช้เหรียญแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นเหรียญ F นะครับเนาะหรือว่าเหรียญทั่วไปนะครับเนาะที่สามารถหาได้ในโหมด CC โหมดทั่วไปนะครับเนาะหรือว่าโหมด rank นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะมีเป็นแสนมีเป็นล้านยิ่งดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะชอบคลิปแนวนี้นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับแล้วก็สำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่า เป็น FC คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเปาบานเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะเข้ามาของฟรีไม่ทันเพื่อนๆเขาเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะคลิปจะได้เด้งแล้วก็แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเนาะถ้ากดกระดิ่งนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าสามารถรับของฟรีจากช่องพี่ได้นะครับเนาะก็จะเปามาเรื่อยๆนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย